ไปกันต่อที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ หนึ่งในสามกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ค่ะ รับการตรวจประเมินประกวดการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเข้านะคะ อำเภอเมืองมหาสารคาม นายเจรวัฒน์ รติสุนทรค่ะ รองเลขาธิการสำนักงานนโยบาย และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะประธานอนุกรรมการตรวจประเมินพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินและคัดเลือกจังหวัดค่ะ ที่มีการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบตัดสินค่ะ โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายกนกศรีวิชัยนันท์ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายวินัยวิชัยวงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหาร บริการสาธารณะและประสานงานท้องถิ่นอำเภอค่ะ รักษาราชการแทนท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคาม ข้าราชการเจ้าหน้าที่ค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมให้การต้อนรับค่ะ พร้อมนำเสนอผลการดำเนินงานขับเคลื่อน ด้านแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนทั้งนี้นะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ได้ส่งผลการดำเนินงานของจังหวัดเนี่ยเข้าประกวดในกลุ่มที่สองค่ะ ประเภทกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ และได้รับการกลั่นกรองผลงาน และได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสามจังหวัด ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม และสุรินทร์ค่ะ ที่มีคะแนนสูงสุด ทำให้ได้เข้ารับการคัดเลือกรับการตรวจประเมิน การประกวดการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด เพื่อจัดอันดับอีกครั้งค่ะ
ภายในงานนะคะมีการจัดนิทรรศการสิ่งประดิษฐ์เครื่องใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ค่ะ มีการให้ความรู้วิธีบริหารจัดการ การกำจัดขยะติดเชื้อ การคัดแยกขยะจากชุมชนต้นแบบ การดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะในชุมชน และการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์เป็นอุปกรณ์ในการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ จากนั้นค่ะทางคณะอนุกรรมการก็ได้ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ต้นแบบด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอย รูปแบบกองทุนฌาปนกิจขยะที่บ้านติ้วนะคะ โดยชาวบ้านก็จะนำขยะมาขายให้กับผู้ที่รับซื้อ และนำเงินฝากเข้าบัญชีกองทุนฌาปนกิจขยะของแต่ละคนค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนปกครองท้องถิ่นนะคะ ก็เป็นหน่วยดูแลเงินกองทุนนี้ และหากมีสมาชิกในหมู่บ้านเสียชีวิต ก็จะหักเงินจากเงินกองทุนบัญชีละ สามสิบ บาท เพื่อนำไปมอบให้กับญาติผู้เสียชีวิตค่ะ ทำให้ผู้ที่นำขยะมาขายกับทางกองทุน ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เพิ่มเติมค่ะ